โอเคใส่บันนี้เดียวอ่ะใส่อันนี้ใส่ยาแก้เครียดนะครับ
เดี๋ยวจะปรับปรุงให้เรื่อย
อันนี้ยาแก้เครียดนะครับ ก็คือลงหนูย้ายที่ย้ายถิ่นแก้เครียดไหมครับ
มีหอยยาแก้เครียดพ่อ
แก้เครียดการบัดครับตัวนี้นี่ครับ นี
โอ้ต้อง
่หนูกินน้ำแดง นี่ครับหนูกินน้ำแดง <laughs>
ว่าไปขามือไปตายเลย
อ๋อ
แต่ก็ ตายเร็วฉีดยาเราก็ดีไปเร็ว เพราะมันเย็นซื้อมากินยาน้ำเขาเนี่ยเขาไปฉีดเขามากินแลนเลยมันดีเขาเลย ดีเร็ว
โอ้
ประมาณ
มันตอบสนองยาไว้เนาะครับเนาะอันบอกว่าชำแหละเองได้โอ้ตายเลยบัดนี้
ตอบสนองเร็ว
บ่พอขายแล้วบัดนี้ทั้งหนูทั้งเป็ดทั้งไก่ชำแหละขายเองเนี่ย
ว่าเป็ดนี่ว่าแต่
เอาเป็ดให้แม่ลาบขายกับบ่คู่กันบ่ได้ออกไปบ้างขายเด้
ได้ลาบ เขาสั่งมาแต่ในพี่เลย
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอหนองเรือนะครับจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้ ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับเนาะวันนี้ก็ได้เอาหนูสดมาด้วยนะครับแกสั่งหนูมาแก้มตอนช่วงสงกรานต์นะครับ <laughs>
เป่าประเทศ
เอาหนูเนื้อมาลองชิมแล้วก็สั่งหนูพ่อแม่พันธุ์ครับนี่ฮะ โอเคครับตอนนี้จะเติมน้ำครับ นะครับมาดูเจ้าของฟาร์มจะเติมน้ำกันครับอันนี้น้ำนี่ก็คือเจาะหูในเด้อครับแต่มันมีอากาศเข้าไปมันสิบ่ไหล นี่ครับ
มันบ่นี่หรอกอากาศมันเขาอยู่
ครับผมคันมีอากาศเข้าก็โอเคครับผม
เจ้าเฮ็ด
บ่ต้องใส่สูงขนาดนี้หรอกครับนี่ ครับแค่ใส่ยางสูงเลยครับนี่
สูงเกินโพดตัดขาลงอีก
ครับใส่สูงเกินไปครับบ่ต้องสูงแรงดันมันก็มีแล้วครับ แค่มันสูงกับจุกน้ำก็ใส่ได้แล้วครับถือว่าใช้ได้แล้ว โอเคครับเรียบร้อย
เอาเพียงนี้พอดีนี่เพียงมันยังเทบ่ยาก
อีกครั้ง อีกครั้งนึง
ครับโอเคใส่บันนี้เดียวอ่ะใส่อันนี้ใส่ยาแก้เครียดนะครับ
เดี๋ยวจะปรับปรุงให้เรื่อย
อันนี้ยาแก้เครียดนะครับก็คือลงหนูย้ายที่ย้ายถิ่นแก้เครียดไหมครับแก้เครียดการบัดครับตัวนี้นี่ครับนี
มีหอยยาแก้เครียดพ่อ
โอ้ต้องเติม
่หนูกินน้ำแดง นี่ครับหนูกินน้ำแดง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมแนะนำจากเจ้าของฟาร์มมานี่ครับพี่มานี่มาอยู่กับผมครับผมเนี่ย
สวีท
ไปทางนี้ครับผมไม่ต้องแอบผมบอกโอเคคือพอสเวียนนะครับอยู่นี่อยู่ใส่ครับเนี่ย
ไอ้
หมู่บ้านยังครับผม
โรงพยาบาลหนองลุมพุก
หนอง
หนองลุมพุก
ลุมพุกตำบลครับ
ตำบลโนนสะอาด
ตำบลโนนสะอาดอำเภ
หนองเรือ
อหนองเรือนะครับเนาะครับผม เริ่มต้นที่อยากเลี้ยงหนูคิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับเริ่มต้น
เพราะมันเป็นสัตว์น้อยที่ให้มันเลี้ยงง่าย ครั้งแรกเลี้ยงแพะมันได้
อ๋อ
ใส่กำลังหลายมันกำลังบ่พอ
โอเคเริ่มต้นนี่ก็คือเลี้ยงแพะมาก่อนแต่จริงๆอยู่นี่ก็ยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหยังอยู่เนาะ
เลี้ยงแพะมาก่อน เลี้ยงเป็ด
แต่ก่อนก็เลี้ยงแพะแพะหลายๆแพะดีๆแต่ว่าก็คือ ไม่ยิ่งตัวคนเดียวเฮ็ดลำบาก
กำลังบ่ไหว กำลังบ่ไหว
กำลังมาไหวเนาะนะครับกำลังมาไหวก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหาสัตว์ที่แบบเลี้ยงแบบง่ายๆบ่ต้องใส่แรงหลาย
กำลังบ่ไหว เลี้ยงง่าย แม่
ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้
แม่
อ๋อครับก็เลยลองเลี้ยงหนูเบิ่งนะครับ โอเคครับก็เลยคิดจังไหนเสื้อจังไหนจังหาเจอหนูว่ามีคนเลี้ยงหนูครับ
ไปเบิ่งในเฟซเด้
เบิ่งในเฟซอ๋อ ก็คือแสดงว่าเป็นคนที่ออนไลน์เติบรู้จักเขาเบิ่งในเฟซใน YouTube
ใน YouTube
เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือหลอนก็อยากเลี้ยงเลย
อยากเลี้ยงเลย
หาอาชีพเฮ็ดเสริม
ว่าเจ้าของมากินพร้อมนะ
อ๋อมากินแม่นครับเสื้ออยู่มากินมันนี่ก็สั่งหนูเนื้อมา4-5
มากิน
ตัวครับ <laughs> มากินเนาะโอเคครับขออยากสอบถามเพิ่มเติมนะมงนี่ก็เป็นพื้นที่นะครับพื้นที่เลี้ยงแพะเนาะ เลี้ยงแพะเก่าคอกแพะเก่านะครับแต่ว่าก็ขายยกคอกไปแล้ว
คอกแพะ แพะเก่า ขายไปเมื่อวัง ยกคอกไปวัง
เลี้ยงแพะเป็นยังไงครับเลี้ยงแพะตอนเลี้ยงแพะครับ
เลี้ยงแพะ ครั้งแรกเขาก็ซื้อมา10แม่
10แม่
20แม่
20แม่โอ้หลายเติบเลยเนี่ย
20แม่นี่คือมีแต่แม่มันเด้
ครับผมโอ้ไม่ม่านพร้อม
ครับประมาณ2 อาทิตย์ออกลูก
ออกเลย
1 ถึง 3ตัว
โอ้ซื้อแม่ม่านมาตัวจักบาทครับเนี่ย
ครั้งแรก ตัวละ 6,000 8,000
6,000 โอ้บ่แพงเนี่ยครับ
แล้วแต่สายพันธุ์
อ๋อแล้วแต่สายพันธุ์
สายพันธุ์งามก็คือตั้งหมื่นกว่าก็มีสายพันธุ์
อืมครับผม
พันธุ์บ่อเขา
ครับไปซื้อมาออกปุ๊บมีตายบ่ครับแพะมีตายบ่
ตายเกิน
อ๋อมีตาย
มาแล้วมันออก หลายตัวหลายก็เลยขยายคอก
อืม
ขยายคอกกันนั่น
ขยายคอกจากนี่เนาะเริ่มต้นจากคอกน้อยนี่
ขยายคอกอย่างนี้เป็นคอกสอง
คอกแรกแล้วก็เป็นคอกสองขยายมาแบบมานี่
แต่ว่ามันตายเร็วดิ เขาต้องดูแลทันมัน
อืม
เวลามันซึมกินยืนบ่กินยานี่ต้องฉีดยาทัน
อ๋อ อืม
เพราะไปขามือไม่ได้ตายเลย
อ๋อ
แล้วก็ตายเร็วฉีดยาเราก็ดีไปเร็ว
อืมอืม
เพราะมันยืนซึมมากินยาของเขาเนี่ยเขาไปฉีดเขามาติดแลนเลยมันติดเขาเลย
อื
ดีเร็วประมาณ
ม โอ้มันตอบสนองยาไว้เนาะครับเนาะ
ตอบสนองเร็ว แล้วก็ย่ายเกินมือหนึ่งไปถ้ามือหนึ่งไปคือเอายาก
แม่นบ่ครับ
แล้ว
อื
ปล่อยเลย
มครับผม แล้วก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ถือว่าโอเคเนาะครับผมมาก็ถือว่าดีมากๆแหละแต่ประเด็นคือกำลังสู้ไหวมันต้องตัดกฐินต้องนั่นต้องนี่เนาะครับหลายอย่าง
กำลังเอาไว้ ตัดกฐินแล้วก็มีปลูกหญ้าตอนปลูกหญ้ามาด้วยนะ
ครับปลูกหญ้าเบิด
แกน
อืม
หญ้าหวาน
หญ้าหวานให้มันกิน
หญ้าหวานไม่กินแล้วก็มาสับเชียงสับเขาก็สับมันกิน
ครับ
แล้วก็เวลายามเช้าเขามา สับหญ้าไว้ให้ในบ้านอยู่
ครับผม
เจ้าของมันเคยอยู่บ้าน
อ๋อครับผม
ไปส่งงานเป็น บริการเนี่ยละ
เออบริการงานบริการ
<laughs> บริการในบ้านเนี่ยไป
บริการไทยบ้าน
โรงงานอำเภอ
ครับผม
มันก็เลย แม่บ้านก็เลยลำบาก
เออเออ
พอดีแม่มาบ่สบายก็เลยขายยกคอกวางเดือนพฤศจิกาเลี้ยงเดือนกุมภา
ครับ ครับ
63มาขายพฤศจิกา63
ครับผม
ก็
ประมาณจักเดือน8 เดือน
8 เดือน
โอเคครับได้กำไรจักบาทครับ
กำไรก็บ่หลายกำไรบ่หลาย
อืม
มันมีตายนำ
ครับผม
ครับเพราะว่า
ก็เป็นงั้นเรื่องช่วงแรกๆระยะสั้นๆผมว่าบ่ขาดทุนก็ดีแหละครับผม
ก็คือว่าอยู่ทุน บ่ขาดทุน
<laughs> บ่ขาดทุนก็ดีแล้วเพราะว่าได้เลี้ยงโดนเนาะเลี้ยงแค่ 7-8 เดือนผมว่าถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค
แม่น แม่นครับ 8 เดือนได้ถึงประมาณ30ตัว
ครับ
เก็บ40ตัวแล้ว
อ๋อ
ผมว่า
โอเคครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเป็ดนะฮะลูกเป็ดครับนี่นี่ครับเป็ดบาร์เบอรี่ป่ะครับนี่
อันนี้เป็ด อันนี้เพิ่งเป็นเอาบริเพิ่งเอามาเขาเพิ่งเอามาเลี้ยงจากแพะตายแล้วก็ขายแพะแล้วก็มาเลี้ยง
อืม อ๋อเลี้ยงบาร์เบอรี่ด้วยครับนี่นะ
บาร์เบอรี่นะครับมีไก่
อันนี้เอาลูกหน่อยมาหรือว่าเอาตัวใหญ่มาเลยครับ
ซื้อลูกน้อยมาตัวละ30 บาท
ครับผมโอ้แพงเติบ30 บาท นี่เลี้ยงจักเดือนแล้วครับนี่ซ้ำนี่นี่
ตัวนี้มันเดือนกว่ามั้ง
เจ
ประมาณ2 เดือน2 เดือนครับ
อ๋อประมาณ2 เดือน
เอาเลี้ยงเป็ดตั้ง2 เดือนมันน่ะ
ฮะ
เป็ดตั้งพอ2 เดือนบ่
มัน บ่ทันถึงมันดีปานใด
มันถึงแล้วเนาะ
เดือนกว่าๆครับเป็ดบาร์บารี่ครับนี่ครับมาเลี้ยงครับนี่
เดือนกว่า
โอเคครับบันเฮ็ดเนื้อขายไทยบารี่เขามารับซื้อได้จังไหนครับเนี่ย
โอ้ยว่าสิลาบขายแล้ว
อันนี้ยังบ่ทันได้
อ๋อรับขายเอง
สิรับ
ชำแหละขายเองเลย
โอ้เยี่ยมเลยครับโอ้กระสันหนูกับพ่อขายดอกนี่ครับอันนี้คุณแม่นะครับสวัสดีครับผม
จ้าดีค่ะ
ชื่อแม่ยังครับผม
แม่หนูจ้า
แม่หนู
เจ๊สมัย
ไอ ตอนที่ อยากเลี้ยงหนูผู้ใดอยากก่อนครับคุณพ่ออยาก
คุณพ่อ
อ๋อมาแนะนำเจ้ารู้สึกจังไหนตอนแรก
เอาก็ บ่ขาดดอกก็อยากเลี้ยงหยังก็เลี้ยงเลย
เอออยากเลี้ยงยังก็เลี้ยงบ่
จ้า
เออมีคน
เรื่องมาไปเบิ่งเนี่ย
ฝั่งนั้นคนอยากฝั่งนี้คนเลี้ยง
จ้า เลี้ยงยาทั้งนั้นเป็นคนกิน
<laughs> เออบัดนี้ตอนเลี้ยงแพะเป็นยังไงตอนเลี้ยงแพะครับ
โอ้ยมันลำบากมันเมีย
ว่าครับ
จ้า
ผักกำลังมาถึง
กำลังมาถึงเกี่ยวหญ้าเอาผักเกษตรมันเมีย
อืมมันเมื่อยเนาะ
จ้า
แต่คือมันแล้วแต่คนกันคนแห้งดีก็ว่ามีปัญหาเลยเนาะครับแต่เฮาก็คือมันยิ่งกับเกิดค่อนข้างจะเมื่อยนิดนึงเนาะ
จ้า จ้า แม่ก็ผู้เดียวเนาะพ่อก็ไปเฮ็ดงานแม่ก็ผู้เดียวเฮ็ดบ่ไหว
อ่า อ๋อครับก็เลยหันมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหนู
จ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูก็คือสิบ่ลำบากเท่าเลี้ยงแพะนะ
โอเคแล้วว่าหันบอกว่าชำแหละเองได้โอ้ตายเลยบัดนี้ บ่พอขายแล้วบัดนี้ทั้งหนูทั้งเป็ดทั้งไก่ชำแหละขายเองเนี่ย
ว่าเป็ดนี่ว่าแต่ว่าไม่ได้ลาบ
เอาเป็ดนี่แม่ลาบขายก็บ่คู่กันบ่ได้ออกไปวางขายเด้
เขาสั่งมาแต่ในพี่เลยแต่
เจ
เฮ็ดอยู่ในเฮียนนี่เพิ่นมาสั่งหมดแล้ว
ตัว
โอ้แสดงฝีมือดีตัวเนี่ย <laughs> โอเคครับผม
จ้า
อันนี้เป็นผู้ใดครับเนี่ยเป็นมาเยี่ยมชมครับผม
เอาน้องเขย
น้องเคย
น้องเคยครับ
เป็นน้องเป็นน้อง
นี่เราคนเฮ็ดฟาร์มให้อ่ะ
อ๋อเพื่อนฟ้าเนี่ยว่าเป็นสร้าง
เป็นสร้าง
จ้า
รู้สึกยังไงครับไอพี่เคยพี่เลี้ยงหนูครับรู้สึกจังไหนครับผม
ครับ ก็อยากลองเบิ่งน้ำเราล่ะให้
อ๋อ
เราลองเบิ่งก่อน
ให้เราลองมาก่อนให้เราเจ็บตัวก่อนเนาะจังว่ากัน
<laughs> ครับ ครับครับ
เจ็บตัวน้ำคน
จังเจ็บตัวน้ำคน
เวลาน้องอยู่
เออ
เนาะ
ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
คันเลี้ยงน้อยมันก็บ่ค่อยมีหยังหรอกครับแต่ว่าเลี้ยงเพื่อให้ดูเพื่อให้เป็นก็โอเคอยู่ซ้ำนี่ครับผมแต่ว่าคันเลี้ยงเกิดธุรกิจก็ต้องมีประมาณ100แม่พันธุ์ขึ้นไปถึงจะเกิดรายได้จริงจังเนาะ โอเคครับวันนี้คุณพ่อครับถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมอยู่นี่สามารถเข้ามาชมได้บ่
เริ่มต้น
ครับได้ครับ
อยู่นี่อยู่ไสเนาะครับเนาะ
อยู่
หมู่บ้านใหม่ครับ
บ้านหนองลุมพุก
หมู่บ้านหนองลุมพุกครับ
ตำบลโนนสะอาด
ตำบลโนนสะอาดครับ
อำเภอหนองเรือ
อำเภอเอ็ดยังไม่เนาะเอ็ดยังไม่เนี่ยเอ็ดยังไม่เนี่ยฮะไอ้ยังเนี่ยไอ้ยังเนี่ยเอายังเนี่ยเอายังชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวกัน
บอกพ่อไหม
แนะนำตัวกันครับเอาพ่อเร็วแนะนำชื่อตัวชื่อยังครับผม
บอกกันซื้อกัน
ชื่ออะไรครับลูก
เห็นเบิ้ง
บอกพี่บอกพี่บ่ต้องเอิญพออ่อนพี่เอิญพี่ดีกว่าเรียกพี่ดีกว่าน้อง
ชื่อ
ชื่อน้องยังครับผม
เด็กหญิง
ชื่อน้องยังครับ เบาๆเลยป่ะ อยู่ ตำบลหยังครับว่า
ตำบลโนนสะอาด
ตำบลโนนสะอาดครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเนาะเอ๊ะฟังนี่ยังอำเภอหนองเรืออยู่เนาะว่าแต่หนองแกเป็นตำบลป่ะครับ
เป็นชายแดน
เป็นชายแดน
ชายแดนชุมแพ
อ๋อ มองนี่เป็นชายแดนเนาะคืออย่างผมไปชมภูเขียวว่าหั่น ห่างจากชุมแพประมาณ บ่เกิน5 กิโลก็ผมเข้าใจว่าเป็นชุมแพลวงน้ำตาลเนาะพออยู่ภูเขียวผมก็งง
กันที่หนองแกนี่แหละ
อ๋อ
น้องเลี้ยงหอดน้องแกนี่แหละ
มองนี่เป็นชายแดนหนองเรือกับชุมแพ
ชุมแพ
ครับผมขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
084
084ครับ
782
782ครับ
3567
3567ท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยู่ที่อำเภอหนองเรือนะครับเนาะหรืออำเภอชุมแพนะครับเขตติดต่อกันในแถวนี้เนาะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับก็อยู่ห่างของหนองแกบ่ไกลนะครับเนาะ
ประมาณ2 กิโล
โอเคครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นี่ก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับอยู่กลางทุ่งนาครับออกมาข้างนอกบ้านครับเนาะก็มีให้เบิ้งมีฮอตเป็ดฮอต แพะโลกแพะเกา <laughs> มีไก่ให้เบิ้งหลายอยู่ครับเนาะโอ้ยครับ
กำลังพอไก่ตี
พอไก่ตีอีกโอ้หลายอย่างแท้โอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิพวันเทนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มันแพ้เร็วอ่ะ
โอ้
ไปเอาโทรศัพท์มา
ขยายมาอีกพอขยายมาอีกก็ ปลูกหญ้าที่ปล่อยลงไป มันอยู่
เลี้ยงจักปีครับเลี้ยงจักเดือน
ประมาณ8 เดือน
อ๋อ8 เดือน
8 เดือนแพทย์เต็มของเลย
กำไรจะบาท8 เดือน
บอกคำบอกให้กำไรไม่คืออยู่พื้นที่ไหนกำไร
อ๋อซื้อของซื้อ
ซื้อของ แต่คือนิดๆหน่อยๆกำไรนิดหน่อยแต่ว่า เขาขายไปพูด แล้วก็ถ้าเขาขายเป็นตัวเนี่ยมันจะได้ดีตัวละ4,000 5,000อันนี้ขายยกรวมไปเลย
ครับ
ไม่ได้
กด subscribe ให้หรือยัง